ว้ายหนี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 
สวัสดีค่ะ Santa Channel นะคะ วันนี้นะคะแม่ Santa นะคะก็จะมาพูดคุยถึงประสบการณ์การเลี้ยงหมาพันธุ์ Border Collie นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาพูดถึงเรื่องของตั้งแต่ตอนไปรับมานะคะ แล้วก็ลักษณะนิสัยต่างๆของ Santa นะคะ แล้วก็รวมถึงวิธีการเลี้ยงดูการดูแลเขาด้วยนะคะ เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่คิดอยากจะเลี้ยงหมาพันธุ์นี้อยู่แล้วนะคะ ก็แนะนำตัวกันก่อนนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้คือ Santa นะคะ หมาพันธุ์ Border Collie นะคะ สีขาวดำนะคะ Santa สวัสดีครับ สวัสดีครับ นะคะ ตอนนี้ Santa เนี่ยอายุใกล้ๆจะสี่ขวบแล้วค่ะ เขาเกิดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ สองพันสิบเจ็ด เขาเป็นเพศผู้นะคะ สีขาวดำ อืม เป็นเป็น Border Collie ที่ขนค่อนข้างยาวนะคะ ไม่ใช่เป็นพันธุ์ขนสั้นนะคะ ค่ะ ก็มาเล่าถึงตอนตัดสินใจเลี้ยงพันธุ์นี้ก่อนนะคะ ตอนนั้นเราก็คิดว่าเราอยากจะหาน้องหมาที่เป็นพันธุ์ที่ไม่ได้เล็ก เกินไปนะคะ แล้วก็ไม่ได้ใหญ่เกินไปนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยมีพื้นที่บ้านเหมือนเราอ่ะอยู่ตรงอยู่บ้านทาวน์โฮมนะคะแล้วก็แต่เป็นหลังมุมที่มีสนามหญ้าให้เขายังวิ่งเล่นได้อยู่นะคะ เราก็เลยรู้สึกว่าเราอ่ะน่าจะหาหมาพันธุ์ที่ค่อนข้างขนาดกลางหน่อยนะคะ ไม่เล็กเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไป แล้วก็ลักษณะนิสัยของ Border Collie เนี่ยก็มีความแบบ มีชีวิตชีวา มีความปราดเปรียว ดูฉลาดนะคะ ก็เราก็เลยคิดว่าพันธุ์นี้น่าจะเหมาะ เราก็เลยได้ไปแฝงตัวใน กลุ่ม Facebook นะคะ ชื่อว่า Border Collie Club Thailand นะคะ ก็กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่มีคนที่เลี้ยงอยู่แล้วนะคะ กับคนที่เป็นมือใหม่ หรือแม้กระทั่งคนที่ไม่เคยเลี้ยง แล้วก็สนใจอยากจะเลี้ยง แล้วก็มีคำถามเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้ค่ะ ในนั้นก็จะมีฟาร์มหลายๆฟาร์มอยู่นะคะ เราก็ได้ไปติดตามเพจ เพจหนึ่งนะคะ ชื่อว่าบ้านหมาคัดสรรนะคะ เขาก็จะมี ลูกหมาออกมาเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ตลอดเวลานะ เพราะว่า Border Collie ก็ยังไม่ได้เป็นที่นิยมมากในไทยขนาดนั้นนะคะ ก็ได้ไปเห็นรูปนี้นะคะ อันนี้เป็นรูปจากบ้านหมาคัดสรรนะคะ ก็เราเห็นแล้วเราก็รู้สึกว่าเออน่ารักมากเลย ก็เลยทักไปหาในเพจแล้วก็นัดดูตัวเลยนะคะ คิดว่าเรื่องนี้ส่วนตัวคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะ เพราะว่าการ ได้เห็นตัวจริงของน้องนอกจากภาพนิ่งเนี่ย มันทำให้เราได้เห็นแบบ personality ของของน้องหมาด้วยว่าเออน้องหมาซุกซนมากแค่ไหนหรือว่าเรียบร้อยหรือว่าแบบเออดูแข็งแรงไหมสถานที่เลี้ยงเขาเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะคะก็ส่วนตัวคิดว่าน่าจะไปดูตัวจริงด้วยนะคะพอตอนนั้นที่ไปดูตัวจริงแล้วเนี่ย คือเรียกได้ว่าโดนหมาตกอะ่ะคือแบบ Santa น่ารักมากแล้วก็ภาพนี้นะคะเป็นภาพ เป็นภาพถ่ายภาพแรกที่เราถ่ายกันมาแล้วเราก็รู้สึกว่าเออแบบโอเคเราเราตัดสินใจว่าเราจะเลือก Santa มาเป็นหนึ่งในสมาชิกของบ้านเรานะคะก็หลังจากนั้นก็มัดจำน้องไปนะคะแล้วก็ค่อยไปรับน้องอีกทีนึงตอนประมาณช่วงเดือนมกรานะคะต้นเดือนมกรา ค่ะส่วนเรื่องเรทราคาของลูกหมา Border Collie นะคะก็ต้องบอกก่อนว่าเรทราคาค่อนข้างจะ กว้างมากนะคะเพราะว่า Border Collie เนี่ยมีตั้งแต่เกรดเลี้ยงเล่นนะคะจนถึงเกรดประกวดเลยนะคะอีกหนึ่งอย่างที่ส่งผลต่อเรื่องราคาก็คือจะมีเรื่องของ marking นะคะเรื่องของสีด้วยนะคะเพราะว่าสีถ้าหายากเนี่ยก็ราคาก็จะยิ่งสูงขึ้นไปอีกหรือว่าพ่อแม่เขาเนี่ยถ้าเป็นระดับแชมป์เลยอ่ะก็ราคาก็จะสูงขึ้นไปอีกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วงราคาโดยเฉลี่ยเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ถึง แปดหมื่น นะคะหรือจะทะลุไปถึงแสนเลยก็ได้เหมือนกันค่ะ เราก็จะมาให้ดูรูปของพ่อกับแม่ของ Santa กันนะคะ อันนี้เป็นรูปพ่อ Santa นะคะนี่เท่มากเลยนะคะเป็นสามสีด้วยนะคะแล้วก็อันนี้เป็นรูปแม่ Santa นะคะอันนี้แม่มู่หลานนะคะ น่ารักมากฟูมากเลยนะคะตอนที่เราไปดูลูกหมาเนี่ยควรที่จะดูพ่อกับแม่ด้วยนะคะว่าพ่อกับแม่เขาลักษณะโครงสร้างหรือว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะเพราะว่าแน่นอนว่าเเขาก็จะส่งผลมาถึงสายเลือดของลูกด้วยนะคะแล้วก็ Santa เนี่ยพอเราไปรับตัวมาทาง ทางฟาร์มก็จะส่งเป็นใบ pedigree แบบนี้นะคะมาให้เราด้วยนะคะ ทางฟาร์มน่ารักมากเลยเพราะว่าทางฟาร์มเขียนว่า Santa is coming to town ด้วยนะ คือว่าตอนนั้นน่ะเราอ่ะบอกเขาว่าเราอ่ะจะตั้งชื่อเป็น Santa แล้วเขาก็เลยไป เขียนในใบเพชร <laughs> เป็นว่า Santa is coming to town นะคะ อ่ะมาเล่าถึงเรื่องของชื่อละกันว่าทำไมถึงชื่อ Santa นะคะ ตอนที่เราคิดตัดสินใจจะรับเลี้ยงอ่ะจะเป็นช่วงคริสต์มาสพอดีแล้วเขาก็เป็นตัวผู้ด้วยนะก็ เออคิดว่าชื่อนี้น่าจะเป็นชื่อที่แบบติดปากดีด้วยนะคะก็เลยตัดสินใจกันว่าอ่ะชื่อ Santa ละกัน Santa นะคะมีฉายาว่าหมาวัวนะคะทำไมถึงฉายานี้นะคะก็ง่ายๆก็คือ Santa เนี่ย marking ก็ค่อนข้างจะเหมือนวัวแล้วก็ด้วยโครงสร้างที่ แถวหน้าอกค่อนข้างจะใหญ่นิดนึงแบบดูเป็นหมาแบบถึกๆหน่อยแล้วก็แบบชอบกินหญ้าชอบอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าแบบ มันเหมือนวัวจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยชอบเรียกตั้งแต่ตอนเด็กว่าเป็นแบบลูกวัวอะไรอย่างเงี้ยเรียกเล่นๆนะคะแต่ว่าก็เลยบางทีก็ติดเรียกมาแบบว่าจนถึงตอนโตเลยว่าเป็น Santa หมาวัวอันนี้ก็เลยเป็นที่มาของฉายาค่ะ ตอนเด็กๆเนี่ย Santa ก็ วัคซีนยังไม่ครบตอนนั้นเราก็เลยตัดสินใจเลี้ยงในบ้านก่อนนะคะเราก็ไปซื้อเป็นเป็นกรงมาแล้วก็ตอนคืนเนี่ยให้เขานอนในกรงแต่ว่าตอนกลางวันน่ะก็ให้อยู่ในในบ้านเนี่ยแหละในบ้านชั้นหนึ่งเนี่ยแหละนะคะตอนเอามาแรกๆก็ด้วยความที่เขาก็เพิ่งแบบเหมือนออกมาจากฝูงอะเนาะเขาก็จะเหงาแล้วเขาก็จะติดคนค่อนข้างมากนะคะตอนกลางคืนเนี่ยถ้าแบบว่าไม่มีใครอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบร้องเยอะมาก ก็เลยกลายเป็นว่าเราก็เลยต้องสลับกันลงมานอนที่โซฟานะคะเพื่อที่จะแบบอยู่เป็นเพื่อนหมา นะคะในเรื่องของการขับถ่ายเนี่ยคือด้วยความหมาเด็กอ่ะเขายังแบบ ยังลำไส้สั้นหรืออะไรก็ตามอ่ะแต่ว่าเราก็เลยต้อง พยายามพาออกไปอึไปฉี่ข้างนอกไปขับถ่ายบ่อยๆอย่างเช่นตอน Santa สองเดือนกว่าเนี่ยเราก็อาจจะพาออกไปสักทุก สองถึงสาม ชั่วโมงเนี่ยก็ต้องมีการพาออกไปขับถ่ายแล้วนะคะก็โดยเฉพาะหลังจากที่เขากินข้าวด้วยนะคะก็ต้องยิ่งแบบดูเรื่องนี้ด้วยนะคะ ในเรื่องของอาหารน่ะก็เราให้อาหารตามจากที่ฟาร์มให้มาเลยนะคะตอนนั้นเป็นอาหารเม็ดแล้วก็ผสมผสมน้ำอุ่นนิดนึงเพราะว่าหมาเด็กก็ยังกินแข็งๆมากไม่ได้นะคะตอนนั้น อ่าต่อมาก็เรื่องการเล่นการออกกำลังกายนะคะตอนเด็กๆเนี่ย Santa นี่คือแบบโอ้โหพลังมหาศาลมากนะคะก็เหมือนแบบ เหมือนหมาเด็กที่แบบ พร้อมจะเล่นตลอดเวลานะคะไม่ว่าใครจะขยับอะไรใครเดินใครทำของตกมีเสียงอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบแทร็กตลอดเวลาเพิ่งเกิดมาดูโลกแล้วก็แบบเฮ้ยโลกนี้มันมีอะไรบ้างฉันแทะอะไรได้บ้างก็แทะทุกอย่างอะไรอย่างงี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัยความอดทนแล้วก็จะต้องเอ่อคอยฝึกเขาตั้งแต่เด็กด้วยนะว่าแบบอย่างเช่นแบบกฎระเบียบในบ้านเราอ่ะมันจะต้องเป็นยังไงบ้าง อันนี้เล่นได้อันนี้เล่นไม่ได้นะคะอันนี้แทะได้อันนี้แทะไม่ได้ก็ต้องคอยสอนเขาด้วยนะคะ แล้วก็เนื่องด้วยจาก พันธุ์นี้เป็นหมาที่ค่อนข้างแบบพลังงานสูงมากๆอ่ะ คือเขาว่าจะเล่นตลอดเวลาจนไม่รู้ limit ของตัวเองนะคะ คืออย่าง Santa เนี่ยเล่นจนมีครั้งหนึ่งอ่ะเคยกระโดดในบ้านนะคะ จนแบบล้มลงมาแล้วขาก็เหมือนพลิกพลิกไปนิดนึง คือร้องเอ่งอ่ะ เออ เราก็ตกใจแบบ เฮ้ย เป็นอะไรหรือเปล่า แล้วก็ตอนหลังก็เลยเอา ประคบเย็นไปประคบ แล้วก็โอเค ก็หายไม่เป็นไรนะคะ เป็นสิ่งที่ต้อง concern ว่าแบบว่าเออ เวลาเล่นน่ะ สถานที่เล่นน่ะไม่ควรจะลื่นมากนะคะ เพราะว่ากระดูกข้อสะโพกอะไรพวกนี้เขายังไม่แข็งแรงนะคะ เดี๋ยวจะมีปัญหาในอนาคตได้นะคะ ก็ ถ้าใครคิดจะเลี้ยงในบ้านเลยจริงๆอ่ะ ก็ต้องปูพื้นยางหรือว่าวัสดุปูพื้นนะต้องแบบทำให้เหมาะสมกับน้องหมานะคะ แต่ว่า Santa เนี่ยเราอะตั้งใจจะเลี้ยงข้างนอกบ้านอยู่แล้ว เราก็เลยไปซื้อพื้นยางมาปูบางส่วนของพื้นที่นะคะ ให้แบบว่าเออเขาไม่ได้ลื่นแบบจนเกินไปนะคะ แต่ก็พยายามจะ สอนเขาว่าแบบคืออย่าอย่าอย่าดีดในบ้านอะมากอะไรอย่างเงี้ย อย่ากระโดดเยอะๆอะไรเงี้ย พยายามไม่ให้เขากระโดดเยอะ เพราะว่าเดี๋ยวจะบาดเจ็บได้นะคะ ก็ตอนที่ Santa ยังเด็กนะคะ เราก็โชคดีมากเลยที่ทางออฟฟิศเรานะคะ อนุญาตให้นำน้องหมาไปที่ออฟฟิศด้วยได้นะคะ ตอนนั้น Santa ก็เลยกลางวันเนี่ยก็จะหิ้ว หิ้ว Santa หนีบหนีบไปออฟฟิศด้วยนะคะ ก็ เราก็จะดูแลเขาได้ทั้งวันเนาะ คือกลางวันอ่ะก็ไปออฟฟิศกับเรา แล้วก็ตอนเย็นก็กลับมาที่บ้านนะคะ แล้วก็ยังยังให้อยู่ในบริเวณบ้านอยู่นะคะ ค่ะ ก็พอวัคซีนครบแล้วนะคะ เราก็เริ่มพา Santa ออกนอกบ้านมากขึ้นนะคะ เพราะว่าน้องก็จะเริ่มมีภูมิคุ้มกันอะไรที่ดีขึ้นแล้วนะคะ เราก็เลยตัดสินใจว่าเออ อ่า ระหว่างที่เราทำบ้านสั่งทำบ้าน ทำรั้ว ทำตรงสวนใหม่อยู่เนี่ย ก็อาจจะส่ง Santa ไปอยู่โรงเรียนก่อนนะคะ ซึ่งเราส่งไปอยู่ที่โรงเรียน Doggy Do รังสิตนะคะ ฝึกเรื่องระเบียบวินัยด้วยนะคะ แล้วก็ฝึกเรื่องการเข้าสังคมด้วยนะคะ เพราะว่าบางหมาบางตัวเนี่ยถ้าไม่ได้เข้าสังคมตั้งแต่เด็กๆอ่ะ เขาก็อาจจะมีความกลัวหรือว่าก้าวร้าว เวลาที่แบบตอนโตไปแล้วเราค่อยไปเจออะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยส่งไปฝึกหนึ่งเดือนนะคะ ตอนที่ส่ง Santa ไปฝึกเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าแบบเราส่งหมาเราไปแล้วเราก็ทิ้งอยู่นั้นเลยนะ ก็คือตัวเราอะตัวเจ้าของเองอะต้องไปฝึกบ่อยๆนะคะ เพราะว่าครูฝึกเนี่ยก็บอกว่าการฝึกหมา มันไม่ใช่ฝึกหมาหรอก มันคือการฝึกเราเนี่ยแหละ ฝึกคนเจ้าของนะคะ ให้ให้รู้วิธีการที่จะรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ให้ควบคุมสัตว์เลี้ยงของเราได้ เพราะว่า คือ Santa เองเนี่ยต่อไปก็จะตัวโตขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะแบบหมายิ่งพันธุ์ใหญ่อะเรายิ่งต้องพยายามควบคุมเขาให้ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเราออกไปข้างนอกแล้วเราแบบควบคุมเขาไม่ได้มันก็อาจจะเกิดเรื่องอะไรบางอย่างได้นะคะ ความเปลี่ยนแปลงนะคะก็ก็เห็นได้ชัดเหมือนกันนะคะ ก็คือ Santa ก็จะเรียบร้อยขึ้น แล้วก็มีการเชื่อฟังคำสั่งเรามากขึ้น แต่ว่าความดีดเนี่ยก็เรียกได้ว่าเหมือนเดิม เพราะว่าเขาก็ยังคงเป็นลูกหมาอยู่นะ ตอนนั้นน่ะที่ส่ง Santa ไปฝึกอะประมาณสี่เดือนกว่ามั้งคะอืมเพราะฉะนั้นตอนเขากลับมายังไงเขาก็ยังดีดมากเหมือนเดิม เขายังเป็นลูกสุนัขอยู่ เราก็ให้ Santa เนี่ยอยู่ข้างนอกแล้ว เพราะว่าเราอะจัดสรรพื้นที่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของพื้นที่การเลี้ยงนอกบ้านนะคะเผื่อเป็นข้อมูลสำหรับคนที่สนใจนะคะ ก็คือเราก็จะมีมีการสั่งบ้านหมา นะคะ ที่เป็นรูปโรงนาเป็นเป็นเป็นลักษณะโรงนาแบบนี้นะคะ ตัวบ้านเนี่ยจะสั่งมาจาก Thai Dog House นะคะ ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ต้นๆนะคะ ขนาดของบ้านเนี่ยก็มีประมาณเมตรคูณเมตรยี่สิบนะคะ เพราะว่าตอนแรกอะเราอะสั่งไปแคบกว่านี้ แต่เรารู้สึกว่าพอเราเลี้ยง Santa มา แล้วเรา เรารู้สึกว่า Santa น่าจะตัวใหญ่ เราก็เลยไปไปไปสั่งไปเปลี่ยนนะคะ ขอเขาใหญ่ขึ้นอะไรอย่างนี้ ก็ก็ดีใจที่ที่ได้ปรับขนาดมานะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าไม่งั้น Santa เวลาอยู่ในกรงก็อาจจะอึดอัดนะคะ แล้วก็ส่วนอื่นเนี่ยบริเวณสวนอะไรเราก็มีการกั้นรั้วไว้นะคะ ในโซนของโซนที่มีหลังคาชายคานะคะ เพื่อว่าเวลาเขาฝนตกอ่ะเราก็จะกั้นเขา ไม่ให้เขาออกไปเล่นน้ำฝนอะไรได้นะคะ แต่ว่าก็โชคดีตรงที่พอดี Santa ก็เป็นหมาที่ไม่ได้ชอบเล่นน้ำฝนอยู่แล้ว คือกลัวฝนด้วย <laughs> คือพอฝนตกก็ก็จะแบบเข้าบ้านเข้าในกรงอย่างเดียวอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ก็เผื่อว่าหมาตัวไหนอะถ้าเกิดชอบเล่นน้ำฝนแล้วไม่อยากเขาตากฝนน่ะก็ควรที่จะกั้นสเปซตรงนี้นิดนึงด้วยเวลาที่ฝนตกก็จะได้ไม่มีปัญหานะคะ แล้วก็ในส่วนของรั้วหน้าบ้านก็มีการกั้นเพิ่มนิดนึงนะคะ ไม่ไม่ให้เขา ไปอยู่ติดกับถนนขนาดนั้น เพราะว่า ในซอยบ้านมันก็จะมีรถเข้าออกบ่อยนะคะ เสียงดังอะไรแบบนี้แล้วก็เราก็ไม่ได้อยากให้คน เหมือนมาแบบยุ่งกับ Santa ได้ได้ง่ายอ่ะ ส่วนของสนามหญ้าข้างบ้าน ตอนแรกก็มีความเป็นมหากาพย์เหมือนกัน เพราะว่าตอนแรกเราเราอ่ะปูหญ้าจริง เพราะเราอ่ะคิดว่าเออเราอ่ะชอบหญ้าจริงอยู่แล้วนะคะ ก็มีกลิ่นดินกลิ่นหญ้าเนาะ แล้วก็แบบ หมาก็น่าจะชอบเหมือนกัน เราพอปูครั้งแรกไปปุ๊บ ก็มาก็พัง เพราะว่า Santa เนี่ยคือแบบขุด เยอะ แล้วก็เวลาเล่นน่ะ คือมันก็จะเละเทะมากนะคะ แบบ เท้าเขาหรือว่าตัวเขาอาจจะเลอะดินมากๆนะคะ ถ้าใครไม่ติดเรื่องนี้ก็ ก็อาจจะไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าของเราเราก็รู้สึกว่าเออมันมันเลอะเทอะแล้วบางทีเราอะไม่ได้เลี้ยงเขานอกบ้านตลอดเวลาไง คือเราอะให้เขาเข้าบ้านด้วย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมานั่งคลีนทุกอย่างใหม่ เวลาที่จะให้เขาเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ตอนแรกก็ยังไม่ยอมแพ้ ก็คือปูไปครั้งแรกอะพัง แล้วเรารู้สึกว่า เออ ปูอีกสักรอบนึงแล้วกัน ก็ปูรอบที่สอง ก็พังอีกเหมือนเดิม คือแบบ รอบสองนี่คือปูแบบเนี้ยบกริบมาก อยู่ได้แบบประมาณไม่ถึงชั่วโมงอะคือ Santa ขูดเละเทะ แล้วก็สุดท้ายเล่นบอลอะไรก็ เบรกทีก็แบบหญ้าไปทั้งแถบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าใครไม่ได้ติดในเรื่องของว่าเออหญ้าหญ้าจริงแล้วมันจะเละจะเทะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าจะปู แต่ถ้าอยากให้มันสวยเขียวขจีตลอดเวลา ก็คิดว่า อาจจะต้องปูใหม่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย โดยเฉพาะถ้าช่วงลูกสุนัขอะที่มันซนมากๆอะก็คิดว่ายังไงก็น่าจะเละแน่ๆค่ะ อ่ะไม่ปูละหญ้า เราเอาทรายมาลงแทนอะจะได้แบบแล้วเราเราตอนนั้นเราคิดว่าเออทรายมันน่าจะไม่ค่อยติดเท้าอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่เหมือนพวกขี้ดินอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปค่อยๆเอาทรายมาถมทั้งหมดก็กลายเป็นสนามทรายไปอยู่ช่วงนึงนะคะก็จะเป็นแบบภาพเหมือนแบบวัวนอนอยู่ในทรายอะไรอย่างเงี้ยนะเออตอนนั้นน่ะก็ก็นานเหมือนกันนะแต่ว่า ทรายมันก็ข้อดีก็โอเคไม่ได้เลอะเท่าดินแต่ว่าก็ยังเลอะอยู่ดีนะคือมันก็จะแบบเหมือนเราอยู่ในชายหาดอะเหมือนกับทรายมันก็เข้ามาตาม ซอกตามอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนเรารู้สึกเออสุดท้ายมันก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่เนาะก็เลย ตัดสินใจปูหญ้าเทียมนะคะจริงๆอ่ะไม่ไม่ได้ชอบเลยแต่ว่าต้องยอมรับจริงๆว่าพอพอปูเสร็จปุ๊บเนี่ยมันมันจบปัญหาทุกอย่างได้อะคือมันมันก็นิ่มเท้าแล้วมันก็เป็นระดับเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยคือ Santa เล่นบอลแค่ไหนมันก็เอ่อไม่มีความเสียหายอะไรเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ ตัวก็ไม่เลอะอีกต่อไปอะไรเงี้ยก็เลยอลอง มาแชร์ตรงนี้ดูนะคะเผื่อว่าใครที่กำลังจะคิดจะปูหญ้าหรืออะไรยังไงเนี่ยก็ลองดูวัสดุกันดีๆค่ะก็คลิปนี้แม่ Santa ค่อนข้างจะเล่าละเอียดนิดนึงนะคะก็อาจจะยาวหน่อยนะคะก็เลยจะแบ่งเป็นสอง part เนาะรอติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย